วันนี้คนนี้แหละครับจะพาเราไปเที่ยวท่านในอำเภอ
ใช่แล้วค่ะ เที่ยวทั่วไทยไปกับนายอำเภอออเรนจ์นะคะ
ไปที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ ไปกับนายอำเภอธีรกุลเอี่ยมอำภาค่ะ
ไปมองถ้ำที่ไม่ใช่ถ้ำมองนะฮะมองถ้ำ
มองถ้ำนะคะ ไปกันค่ะ
<laughs>
เที่ยวทั่วไทย ไปกับนายอำเภอ
ขณะนี้ท่านกำลังตามผมมาอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ผมจะพาท่านไปเที่ยวนะครับ ข้างหลังผมนี่ครับเป็นภูเขาขนาดเล็กนะครับ แต่ข้างในนั้นมีสิ่งที่มหัศจรรย์มากมาย มีถ้ำถึง แปดสิบสี่ ถ้ำ แต่วันนี้คงจะไปได้ไม่หมดนะครับ เราคงจะไปดูแค่ สองสามถ้ำที่สำคัญ เช่นถ้ำทานลอด ถ้ำลงบ่อน สิ่งที่จะต้องเตรียมไปก็คือไฟฉายนะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปแล้วก็อย่าไปทำลายสิ่งของนะครับ เพราะว่า มันเกิดยากครับ เราก็ต้องลุยน้ำบ้างนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ลึกหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เย็นชุ่มฉ่ำดีนะครับ ช่วงนี้ก็น่าเที่ยวนะ ถ้าช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำก็ไม่ไม่เย็นชุ่มฉ่ำ ให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ติดต่อมายังวนอุทยานนะครับ จะมีเจ้าที่พาไปเพราะว่าทางค่อนข้างจะลำบากนะครับ นี่คือไข่มุกถ้ำครับ ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษนะครับ เหมือนไข่มุกนะครับ ท่านเข้ามาเที่ยวแล้วก็ชมดูได้ แต่ว่าไม่ควรเก็บเอาออกไปนะครับ เพราะว่า ธรรมชาติมันกว่าจะสร้างได้ <laughs> เป็นแบบไข่มุกนี่ก็นานครับ ขณะนี้เราก็เดินทางถึงปากถ้ำลงบ่อนแล้วครับ ไอ้คำว่าลงบ่อนนี่หมายถึงว่าที่รวมนะฮะ ก็เดี๋ยวเชิญเข้าแวะชมข้างในเลยครับ นี่ก็คือสุดยอดของของถ้ำครับ นี่เป็นย้อยนะครับ ซึ่งเป็นแคลเซียมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนก็มีน้ำไหลนะครับ แต่ถ้าฤดูแล้งเนี่ยก็จะเห็นเป็นเกล็ดเพชรนะครับ สวยงามมาก นี่ครับคือความสวยงามของอำเภอแก่งแมวของเราครับ ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ได้ชมไปแล้วก็คงจะแวะเวียนมาเที่ยวที่อำเภอแก่งแมวของเราครับ
ไปกับนายอำเภอ